หม่อมใหญ่ เทวกุล ณ อยุธยา หม่อมใหญ่ เทวกุล ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันเสาร์ แรมเจ็ดค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เป็นธิดาคนที่สองของ เจ้าพระยาสิริรัตนมนตรี และคุณหญิงตาด ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า สมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตา ได้ทรงขอหม่อมใหญ่เพื่อมาเป็นหม่อมในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าเทวัญอุไทยวงศ์ ต่อมา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เกิดวิกฤตการณ์ ร.ศ. หนึ่งร้อยสิบสอง พระบรมวงศานุวงศ์และชนชั้นสูงของสังคมได้ร่วมกันจัดตั้งสภาอุณาโลมแดง หม่อมใหญ่ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการินีด้วย หม่อมใหญ่มีโอรสธิดากับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ สิบเอ็ด พระองค์ได้แก่ หม่อมเจ้าอัปสรสมานเทวกุล หม่อมเจ้าบรรสารสนิทเทวกุล หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล หม่อมเจ้าสุธาสิโนไทยเทวกุล หม่อมเจ้าจันทรนิภาเทวกุล หม่อมเจ้าพงษ์ทินเทพเทวกุล หม่อมเจ้าทิพรัตนประภาเทวกุล หม่อมเจ้าวงศ์นิรชระเทวกุล หม่อมเจ้าดาราจรัสศรีเทวกุล หม่อมเจ้าไตรทิพเทพสุต เทวกุล และหม่อมเจ้าอนันต์นรชัยเทวกุล หม่อมใหญ่ เทวกุล ณ อยุธยา ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุ เจ็ดสิบแปด ปี แปด เดือน ณ วังเทเวศร์ ได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมบรรจุศพ